วันนี้วันศุกร์แล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอยู่ที่เทศบาลนะเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็ให้พี่น้องมาดูความคืบหน้าแฟงนะ แฟง น้อง สิบสองสัปดาห์นะพี่น้องดูมันใหญ่ ดูมันใหญ่ความใหญ่ของมันพี่น้อง เออนี่แหละ ที่ ปลูกไปเรื่อยพี่น้อง <laughs> คนทำเกษตรนะปลูกไปเรื่อยที่เอาไอ้นี่ไปบังเพราะว่ามันไม่ไหวมันร้อนจัดนะพี่น้องมันร้อนจัดโอ้โหมันร้อนสะบัดเลยนะพี่น้อง ก็มันก็ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้ว <coughs> ใหญ่แล้วแหละ มันจะเลื้อยแล้วแหละหน้าบางทีวันจันทร์ผมมา อาจจะถึงกับเลื้อยแล้วนะเพราะวันนี้ผมซัดน้ำให้ขนาด ชกเลยนะพี่น้องชกเลย ก็หวังว่าให้มันเลื้อย <coughs> พอมันเลื้อยแล้วเราก็ เดี๋ยวเอาพวกนี้มันออกแล้วก็จะใส่ปุ๋ยให้มันนะพี่น้อง เนี่ย คือการทำเกษตรก็ทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมาก อะไรที่มันพอ ปลูกได้ก็ปลูกตรงไหนมันว่าง นึกอะไรไม่ออกก็ปลูกไปเถอะอะไรนึกขึ้นปลูกขึ้นมา เพราะว่าเม็ดมันก็หาซื้อได้นะ เม็ดเดี๋ยวนี้มันก็หาซื้อได้ง่าย จ่ายหมดละ จ่ายหมดละ พร้อมที่จะเลื้อยแล้วล่ะ พร้อมที่จะเลื้อยละ ใบไม้คลุมมันไว้ มันร้อนจัดพี่น้อง ในอย่างเวลาผมใส่น้ำไปมันจะได้แห้งช้าหน่อยนะแห้งช้าลงหน่อย พี่น้องมีอะไรก็ปลูกไปพื้นที่ ดีก็อยู่เฉยๆนะ กว่าเราจะรอผลไม้อะไรที่เราปลูกไว้เนี่ยมันจะโตแล้ว เราก็อาศัยพวกนี้ปลูกไปก่อน เอาผลประโยชน์กับมันไปบ้างใช้คุมหน้าดินไปบ้างอะไรไปบ้างนะพี่น้องนะ กันความร้อน นี่แหละ ทำเกษตรแบบผสมผสานก็ทำไปเรื่อยนะพี่น้อง นึกอะไรขึ้นมาได้ก็ทำไปนะเออ